เต็กซื้อมี่ให้ค่อยกินแน่
ค่อยซื้อมาเด้ต้มกินเองบ่ได้บ่
บ่ไปต้มมันกินแน่
เงินกับเงินค่อยค่อยก็ไปซื้อแล้ว
คือบ่เก็บผักกาดดอกแน่
เจ้าบ่บอกเนาะสมพ่อเนาะเจ้ายังอยากกินเนาะผักกาดดอกนี่คือเจ้าเลย
คือวันใด
อันนี้ผักกาดดอกส่วนเจ้าว่าอีดอก
บะโอเอแล้วลมบ่ได้ดีได้หิวข้าวนี่
ไปไปไปต้มให้ เดี๋ยวกินมีหยังยำๆบ่
เออกินยำยำเอาไว้ไว้
ตกลงจะสิกินหยังนี่ไวๆหรือยำ
กินยำยำแต่เอาไว้ไว้
ๆตั้งหลายเรื่องอีหลีปอบนี่ละ
ห้วย
ต้มรวมเดียวเลยนี่
เฮ้อกูบ่กินแล้วบ่ยาก
เดี๋ยวสิกินหยังแหละ
บ่อยากกินแล้วกินคู่มื้อเลยนะกินแต่เส้นกินแต่บ่อยากกินพวกเป็นเส้นแบบนี้นะบ่อยากกินแล้วเบื่อ
กินหยังกินข้าวกินปลา
กินยังก็ได้กินง่าย
กินหอย กินหมูกินจระเข้บ่
ๆมึงหาให้กูกินได้บ่เลย
ได้
หากูกินในจระเข้มึงหา
บ่กินหมูบ่จระเข้มันงบบ่พอ
บ่มันตุย
ตุยโอ้ยเบิ่งหุ่นลมพัดแต่จนสิปิวเลย
ช่อยังเลย
เออค่อยหูแล้วมีทางออกแล้ว กินบ่ตีน
ตีนไก่เหรอ
ตีนกูเลยอะกินยากอีกจัง
โอ้มึงเลขหมดอย่างนี้นะมึงเลขหมดอย่างนี้นะ